นี่
ตอนนี้นะครับ
มิกมิกดึงดึง
ตอนนี้นะครับกำลังจัดฉากอยู่ที่ทุ่งนาพี่เหลือเพื่อถ่ายคอนเทนต์นะครับผม ดูการจัดฉากที่เนี่ยมาตรฐานเลยครับผม
มิกดึงขึ้นไปหน่อยมันหย่อนนี้
โอ้โห
เอามิกมัดทีนี้มิก
มัดมัดลูกมัดพันกัน
ไม่เอาบันไดนะครับ <laughs> เอาขี้โค่นี่แหละครับผม ใครเอ่ย
เอามานี่มานี่
เอา
ลูกไป
<laughs> มันหนา
เปียวบอลคือว่าเอาบันไดมาให้เขาใช้เนาะ
ครับ มันโมมี
มันบ่มีติ
อืม
อ๋อต้องใช้วิธีจัดฉากอย่างนี้เลยเนาะ
ครับ
มันบ่ลำบ่ลำบากว่ะอ้าย
แต่ลำบากก็อดเอา
ลำบากก็อดเอา
มัดมัดอีกเที่ยวหนึ่งขึ้นไป
อดเอาเพื่อได้คงดีๆอยู่ข้างหน้าแมันบ่
พาดขึ้นไป ขึ้นไปแล้วเอาลงมา
เมียน
ก็สิได้อีหยังเนาะ
เอามา บอกนั่นมันถ่ายคลิปอยู่นะ
<laughs>
<laughs> บักนั่นไทยคลิปอยู่นั่นน่ะ
เออ
แมน
เอาเนี่ย
อ้าวเสียใครใส่อย่างก็บอกเนาะ
ไปเอาเอาลงมาลงมาลงได้แล้วลงได้แล้ว
อ่ะ
โอ้ย
มึงมาถ่ายเบื้องหลังอะไรกูเนี่ย
เออ
ที่เขารู้หมดกันดารอนาถา
อ๋อเขารู้ไม่หมดหรอกเขารู้แค่บางเรื่องเนาะ
เขารู้หมดแล้วว่า ทุ่งนา ทุ่งคำ เราค่อยๆจัดฉากเออ
อ่าต้อง
เอาไปยังจะดึงทั้งคุณหรอบ่
ต้องค่อยๆจัดนะฮะ
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว บอกเอาแหมาวางให้มันสวยๆให้เห็น background สวยๆเห็นทุ่งนาสวยๆ
ปวดฝันปวดฝัน ทุ่งนานี่สวยมากเลยนะแต่มืดหน่อยมืดหน่อยอะครับ ให้ดูให้ดูให้ดูเดี๋ยวเพิ่งเอาขึ้นเดี๋ยวผมให้ดูดีสวยสวยจังเลย
ไฟเห็นไหมเห็นเห็นไฟไหม
ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเห็นป่ะครับเห็นป่ะครับพี่น้อง
เดี๋ยว
<laughs> มืดเนาะ
ง่ายๆไฟไปทางคุณเด้อ
ครับ
เอาไฟเอาไฟส่องไปทางคุณมันจะเห็นบ่มันทะลุออกกล่องมันส่อง
โอเคเสร็จเรียบร้อยเนาะเดี๋ยว
ยังกูยังไม่เสร็จเพราะมันยังไม่สวยมึงถ่ายแต่ตรงมันไม่สวยมึงถ่ายสวยมั่ง
อ่าถ่ายที่สวยมั่งโอเค อ่า
ไปถ่ายส้มตำหน่อยไป
ส้มตำยังไม่ได้ตำดอกอ้าย เดี๋ยวใครชี้ตำให้กินอยู่ดอก ใจเย็นๆเด้อ โอ้ ไม่ต้องอายแล้วครับ บางวันเวลาถ่ายทำเราก็ต้องแบบอ่าเอาไฟมาแขวนในจุดที่ถูกต้องต้องทำนี่ทำนู่นเพื่อเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ
เออส่องไปข้างหลังเอาไว้ตรงกลางไหมเพราะบังหลังหนังหลังหลังหลังนาฬิกาไหม
โอ้โห นางเฉยยังจะสั่งคนอื่นเขาเนาะ
กูเมื่อยแล้ว
<laughs> เราคิดว่าคนอื่นเขาไม่ไม่เมื่อยกับมึงไงเหรอ
ปวดฟันที่
อ๋อใช่ใช่วันนี้พี่เหลือเขาปวดฝันผมก็เลยทำอาหารให้กินนะครับ
จอนเป็นไรแกปวดฟันน่ะโดนใครตบ
ครับพี่ <laughs> เออโดนใครตอบนะไอ้
ฮะ
<laughs> โดนใครตบวะถึงปวดฟัน
ผึ้งต่อย
พึ่งต่อย
พึ่งตอย
อืม
พึ่งหรือว่าอีพึ่ง
ผึ้งต่อย
เอออีพึ่งนั้นมันเมียเก่าผมเอง <laughs> โดนพึ่งตอยอะครับ
ได้ไหม
ได้ได้ได้ โอเคไปไปข้างหลัง
เดี๋ยวอยากดูเต็มเรื่องเดี๋ยวเจอกันในช่องเหลือเฟือชาแนลครับผม